แผ่นยางเสริมผ้าใบคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และมีแบบไหนบ้างวันนี้ Hyper Sheet จะเล่าให้ฟังค่ะ แผ่นยางเสริมผ้าใบเป็นแผ่นยางที่เสริมแรงด้วยผ้าใบไม่ว่าจะเป็นคอตตอนโพลีเอสเตอร์หรือแม้แต่ไนลอน ซึ่งจะช่วยให้แผ่นยางมีความแข็งแรงมากขึ้น สามารถทนแรงดันและรับน้ำหนักได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งความแข็งแรงของแผ่นยางนั้นก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุดิบ ชนิดผ้าใบ ความหนารวมถึงจำนวนชั้นผ้าใบที่เราเสริมแรงเข้าไปค่ะ แผ่นยางเสริมผ้าใบหรือแผ่นยางเสริมแรงที่มีการผลิตและจำหน่ายกันโดยทั่วไปนั้นจะทำความหนาได้ต่ำสุดอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรค่ะ ความหนาของแผ่นยางในการเสริมผ้าใบแต่ละครั้งนั้นจะมีความหนาอยู่ที่ 1-1.5 มิลลิเมตรส่วนจำนวนชั้นของผ้าใบก็เสริมได้มากกว่า 6 ชั้นเลยละค่ะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตรจนถึง 1.5 เมตร มีความยาวต่อม้วน 10 เมตร ซึ่งแผ่นยางเสริมผ้าใบที่นิยมใช้งานกันมากที่สุดนั้นก็จะมีแผ่นยาง NBR เสริมผ้าใบ แผ่นยาง CR หรือแผ่นยางนีโอปรีนเสริมผ้าใบ และแผ่นยาง NR เสริมผ้าใบค่ะ ทางนี้แผ่นยางชนิดอื่นๆก็สามารถนำมาเสริมผ้าใบ สามารถผลิตได้ตามสเปคที่คุณต้องการค่ะส่วนการใช้งานของแผ่นยางเสริมผ้าใบนั้นนิยมใช้งานเป็นแผ่นยางไดอะแฟรมทนแรงดัน แผ่นยางสำหรับรับน้ำหนัก แผ่นยางรองเครื่องจักรหรือแม้แต่นำไปตัดเป็นซีลประเก็นค่ะ วันนี้คุณก็คงได้รู้เกี่ยวกับแผ่นยางเสริมผ้าใบกันแล้วนะคะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถศึกษาผ่านเว็บไซต์ www.polytechindustry.co.th แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer